รถ รถไต่ถังมาแล้วครับ แล่น แล่นย่ำคันนาครับเนี่ย แหม แล่นย่ำคันนา ไถขึ้นอีกครับ บ่มีผานดันครับ ไถเอา แน่นอนครับ ไถจนเป็นคันนาน่ะ เอ้า ปีนบ่ครับ ปีนบ่ครับนี่ อ๋อ ไถออกคืนครับ โอ้ นึกว่าจะปีน ไถออกคืนครับ เป็นคันนาเลยบัดนี้ เป็นไดครับ ไถเอา ไถเอาอย่างเดียวเนาะ เหยียบต้นมันหมดเลยว่ะ นี่ครับมาเบิ่ง ปั้นคันนาแบบไถอย่างเดียว โอ้ ไถเอายังได้งามขนาดนี้นะ ปั้นคันนาแนวใดนี่ โอ้ ของแท้อีหลีว่ะ อืม อันนี้ก็ไถขึ้นมาเฮ็ดทางแล้วก็ สิไถลงคืนครับ คอยมันปิดคันนา งามๆประมาณนี้ นี่ เป็นไดพี่น้อง งามบ่ คันนาเด้นี่ อันนี้ไฮ่นา อันนี้คันนา แน่นเรียบร้อยครับ เพราะว่ารถแล่นขึ้นมายำเรียบร้อยแล้ว เออ มีแต่ผานไถก็เฮ็ดได้งามขนาดนี้เนาะ โตใหญ่แน่ก็ไค แอล ยี่สิบสองว่าซั่นหวา อ่า อ้าว ปีนแล้วครับ ปีนแล้ว <laughs> ขวมเด้อเจ้า ขวมเด้อ เออ เออ อย่า อย่าเด้ โอ้ คือกล้ามาวะ โอ้ โอ้ ถอยปีนเราเลยว่ะ แฮ่งแต่น้อยๆเนาะ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เออ เสร็จ เรียบร้อย สายโหด อ่า เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ